เช่นว่าหลักการพิจารณาเรื่องอนัตตาล่ะ แล้วคำว่าอนัตตาเนี่ยสำหรับของศูนย์เปล่า คำว่าศูนย์คำนี้อะไรศูนย์ คือ จะพูดเฉพาะเรื่องธาตุสี่เท่านั้นเอง ธาตุสี่เราที่ว่าเดี๋ยวนี้เรามา นึกหรือมาเข้าใจว่าเป็นอัตตาตัวตน มีความเข้าใจว่าธาตุสี่ ขันธ์ห้าที่ว่าเป็นอัตตาตัวตน มันยึดตัวนี้ ถ้าธาตุสี่เป็นอัตตาตัวตนจริงๆแล้วเนี่ย เราก็ต้องมีอุบายไต่ถามตัวเองไว้ว่า อะไรเป็นตน คำว่าตนลักษณะมีลักษณะสองประเภทหนึ่งตนในรูปธรรม สองตนในนามธรรม ตนในรูปธรรมหมายถึงธาตุสี่คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟนี่ก็ว่าตนในรูปธรรม ตนในนามธรรมหมายถึงว่าเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นั่นตนนามธรรมมันต้องสูงกว่านี้ละเอียดกว่านี้ ที่ปัญญาเราเราไม่ละเอียดไม่ดีก็ไม่สามารถจะหยั่งถึงตนในรูปในนามธรรมได้ ถ้ายังถึงไม่ได้แล้วก็ต้องพยายามศึกษาในรูปตนรูปธรรม รูปตนนี้ก่อน ก็ว่าอัตตาคำเดียวลักษณะสองประเภทหนึ่งอัตตาในนามธรรมสองอัตตาในรูปธรรม คำว่าอนัตตาคำเนี้ย มันหมายอยู่ในจุดใกล้ๆกับว่ารูปธรรม เป็นหลักใหญ่ เอาไว้ก่อนส่วนอัตตาส่วนอนัตตาในนามธรรมเอาไว้ทีหลังมันละเอียดมากกว่านี้ คำว่าพิจารณาอนัตตาในนามในรูปธรรมนี่ เรามาแยกแยะแค่ว่าธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ทั้งสี่ธาตุเนี่ยมันรวมตัวเป็นรูปขึ้นมา เป็นกายขึ้นมา เมื่อกายที่เรารักษากันอยู่เนี่ย มันต้องแบ่งอีกกายเอ่ออีกธาตุออกมาคือธาตุดินเนี่ย ส่วนธาตุน้ำลมไฟนั่นอีกส่วนหนึ่ง แต่เราพยายามเอาทีละธาตุก่อน มาพิจารณาทีละธาตุ ธาตุดิน เป็นอัตตาส่วนหนึ่งเป็นอย่างไรกัน เราพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับปังปอด นี่ เราพิจารณาทั้งหมดเราจะว่ามาเนี่ยส่วนไหนบ้างที่เป็นอัตตาตัวตน ถ้า เข้าใจว่าสิ่งนี้เป็นอัตตาตัวตนจริงแล้วนะเราห้ามในไหมว่าไม่ให้เป็นตาม ตามนั้น ผมก็ไม่ให้เขาให้งอก ห้ามได้ไหม หนังมังสังทุกส่วนก็ไม่เหี่ยวให้แห้งกระดูกเอ็นต่างๆก็ไม่เจ็บให้ปวดจะห้ามได้ไหมห้ามไม่ได้ สิ่งที่ห้ามไม่ได้นั่นเองที่ว่าไม่ใช่อัตตาตัวตนนั่นแหละ เป็นธรรมชาติมันเอง คือธาตุต่างๆที่ ทรงอยู่ทุกวันทุกวันไม่ว่าธาตุนั้นมีวิญญาณของก็ตามหรือไม่มีก็ตาม มันเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งคือมันจะเป็นมีการที่ว่า ไม่สมดุลเท่าที่ควร ให้ดูตั้งแต่ต้นไม้ต่างๆที่เราดูกันทุกวันทุกวัน มันยังมีแป้วมีแมงอยู่นะ บางต้นก็มีโพรงใหญ่ บางต้นมีโพรงเล็กเหมือนกันนะลักษณะอย่างนี้คือไม่สมดุลเท่าทั้งหมด บางต้นก็มีด้วงมีหนอนกัดกินอยู่ อันนี้เป็นต้น แต่ต้นไม้มันมีลักษณะเดียวกันมีสิ่งที่ขัดขวางทำให้ต้นไม้มี เปลี่ยนแปลงไปได้แต่มันทุกข์ไม่เป็นเพราะไม่มีวิญญาณครอง นี่คือว่าร่างกายเราเนี่ย เรามีใจครองร่างอยู่ เมื่ออะไรเกิดขึ้นกับร่างกายมันจะมีการเปลี่ยนแปลงรู้เท่ารู้ตามนั้นเจ็บปวดตามนั้น นี่คือว่าโรคภัยเบียดเบียนนั่นเอง ตั้งแต่พัก ต่างๆก็จะมีโรคภัยเบียดเบียนตลอดเวลา ในร่างกายเราก็เช่นเดียวกันมีโรคภัยเบียดเบียนตลอดเวลา มีการพิจารณาที่ว่าอนัตตา อนัตตาเดี๋ยวนี้มันยังไม่เป็นถึงแท้ถึงแก่นแท้มันนะ อนัตตาคำสุดท้ายเราพิจารณาตั้งแต่จุดเริ่มต้น ไปถึงวาระสุดท้ายนั่นคือความมาตาย คำว่าตายยังไม่พอพิจารณาความตายต่อไปอีกว่าตายไปแล้วนะ ตายไปจังหวะจิตออกจากร่าง ปล่อยร่างกายนี้ไว้ร่างกายนี้เมื่อจิตออกจากร่างไปแล้วมันก็มีปฏิกิริยา คือแสดงตัวกับการพุพองใหญ่ตัวเบ่งวานขึ้นมา แล้วก็เน่าท่านเอง นี่ส่วนหนึ่ง ถ้าไปเผาล่ะ ถ้าเอาคนไปเผาไปเผาตัวนี้เองที่นี่ เหลือออกมาจากกระดูก กระดูกตัวนี้แหละเราเอามาคิดเอามาใครเอามาก็แล้วแต่ถ้าตายไปจะเอามาแจกสรรปันตัวให้ เป็นคนขึ้นมาได้ไหมเป็นไม่ได้หมดสภาพไปทีนั่นคืออนัตตา ในชีวิตยังครองร่างอยู่ ในคำสมมุติว่าเป็นอัตตาตัวตนก็เหมือนกับว่าพอเป็นอย่างนั้นได้ แต่เมื่อตายไปเมื่อถูกเผาไปแล้วนะจะเอา ส่วนไหนเป็นอัตตาตัวตนไม่ได้เลยนั่นคืออนัตตา คือปราศจากตัวตนทันที มีวาระสุดท้ายแห่งคำว่าอนัตตา คือธาตุสี่เป็นหลักนั่นเอง นี่การคิดบ่อยๆพิจารณาบ่อยๆตัวเนี่ยมันอยากพอจะคิดได้ ถ้าจะไปคิดอนัตตาเรื่อง นามธรรมน่ะมันคงจะปัญญาอย่างไม่ถึงขนาดนั้น มันละเอียดต่อไป ขึ้นไป เราปัญญาขั้นพื้นฐานธรรมดามาพิจารณาหยาบๆธรรมดาคืออนัตตาอนัตตาเรื่องของรูปกายนี่เอง คำว่าอนัตตารูปกายเราเนี่ยมีการเปรียบเทียบหลายอย่างหลายประการที่เดียวกัน สิ่งใดที่เรามองเห็นสัมผัสได้ด้วยตาของเราเนี่ย เช่นมะผลหมากรากไม้ต่างๆนั่นนะ อันนี้เป็นรูปเป็นรูปเหมือนกัน แต่เราอีกแค่วันหนึ่งอ่ะถ้ามันเน่าถ้ามันแก่ไปแล้วมันเน่าไปแล้วมันก็ สลายไปตามพื้นแผ่นดินไปมันก็หมดสภาพ จากสิ่งนั้นไป หรือเหมือนกระดาษต่างๆที่เราเห็นกันทุกวันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเรามองเห็นอยู่มันเป็นรูปธรรมดามันรูปอยู่ แต่เราเอาไฟไปเผาล่ะ กระดาษก็หมดสภาพไปทันทีคืออนัตตาเช่นเดียวกัน นี่คือว่าการที่ในอนัตตานะเราสามารถจะเปรียบเทียบสิ่งภายนอก ภายในให้มันเหมือนเหมือนกันเรียกว่าสามัญลักษณะธาตุธาตุเหมือนเหมือนกัน อนัตตาเหมือนเหมือนกัน นี่ก็ว่าหลักการใช้ความคิดกันฝึกง่ายๆเท่านี้ คิดบ่อยๆ